ทีมชาติไทยเราถือว่าเป็นสัปดาห์ที่สุดโหดจริงๆนะฮะ
ค่ะ
ท้าทายรอบด้านแม้ว่าเราจะแพ้อันดับต้นๆของโลกมาไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือล่าสุดคือสหรัฐอเมริกามือหนึ่งแต่พวกเขาก็ยอมรับความสามารถของทีมชาติไทยพวกเรานะฮะ
ค่ะ
แม้ว่าจะจบเกมแพ้ไปสามต่อหนึ่งเซตก็ตาม ก่อนจะไปดูเกมการแข่งขันครับเราไปดูที่ห้องแต่งตัวกันก่อนเลยหลังสนามเขาทำอะไรกันปลุกใจนะ
ค่ะ
เพลงอะไรคุ้นไหมขอใจแลกเบอร์โทรของพี่หญิงลีศรีจุมพลนั่นเอง
ค่ะ
คือเป็นเพลงที่เขาบอกว่ามันเหมาะกับการยืดเส้นยืดสายมากเหรอ
อืม ก็มันก็สร้างความคึกคักนะ
เออเออ
มันก็คืออารมณ์แบบปลุกใจด้วย แล้วก็สร้างความคึกคักนี่เอาภาพมาตั้งแต่ตอนยืดตัว
ใช่ นี่ไง เพลงนี้มันทำให้บริหารไหล่จำได้ปะ
ค่ะ อาถูก
เอออกเอิกไหล่เลยอย่างเงี้ยมันจะผ่อนคลาย
แล้วก็หมุนหมุนเอวด้วย ได้หมดเลยคุณผู้ชมคะอ่ะแต่ว่าหลังจากยืดเส้นยืดสายเสร็จปั๊บ ปรากฏว่าตอนเปิดตัว เขายังเขียนอย่าง
And there's a big roar for Thailand.
นี้เลยนะ so much fun
เอ
Oh, that's
อ
อ่ะดูภาพกัน
lovely, isn't it?
หน่อย
Out they come. These are the players that won't be starting, so leading the way out.
คนแรกค่ะ พรพันธ์เกิดปราดกัปตันทีมที่มีตำนานให้กับทุกสนามนะคะ
So fun, bloody uh, this season.
คนที่สองแก้วกัลยากมุทลาค่ะ เอ๊ะดิฉันพูดเหมือนประกวด
Kuntala Kawukala,
นางงาม เลย
ประกวดนางงาม
the other middle
เออ
ใช่เพราะเพราะแต่ละคนเขาจะมีท่าออก
blocker, playing for the
มาไงแนส
Diamond Food Fine Chair Sport Club season.
จริงๆเอาเหมือน นางงามมากเลยอะหรือจะเป็นเพียวอัจฉรพรคงยศค่ะ
เดียว
Ajcharaporn Kongyot, she's averaging twelve points a match, the uh,
ต่อไป
eighty-three points.
บีมพิชยากกรำอันนี้เน้นแข็งแกร่งจ้าวายออ่าบกมือนิดนึง
วายอวายอ และที่เรียกเสียงกรี๊ดมากสนั่นฮอคือชัชชุอรโมกศรีฮะอ้าวดูเขาเปิดตัวด้วยท่าอะไร
Chatchuon Moksri, the other outside hitter, also
อ่า
she plays
สับขาสับขาหลอก
<laughs>
คนกรี๊ดกันเยอะมาก
นี่คือจะบอกว่า
eighteen blocks she's made,
ทุกคนเนี่ยเปิดออกมาเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่คนแรกเลยกัปตันทีมอ่ะ
four aces.
ค่ะ แล้วก็พี่ใหญ่นะคะปิยนุชแป้นน้อยค่ะ
The last team she played for was V C Alte back in seventeen eighteen.
กัปตันทีมเนี่ยเปิดออกมาเนี่ย
ค่ะ
I believe she's playing with Supreme
คนพากย์ในสนามน่ะถึงขั้นหัวเราะเลยชอบใจ
uh, V C in Thailand, but
มาก
ใช่เพจเพจเขามีเพจเลยนะ
แต่ว่า ถามว่าเปิดเปิดตัวกันมาแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
เขินกันไหม
เออ
เขินกันไหมดูหลังเวทีดิเขาบอกว่าเขาเขินนะเขาอายนะ
เขาบอกเขาอาย
แต่ดูจากดูจากข้างหลังเวทีหลังม่านแล้วเนี่ยดูจากหลังม่านแล้วดูเหมือนจะไม่อายดูเหมือนจะคึกคักกันมากเสียงเพลงมันปลุกอะเนอะอารมณ์มันได้
บอกว่านักนักวอลเลย์ไทยเนี่ยเป็นดาว TikTok กันทุกคนอยู่แล้วเรื่องเพลงเรื่องเต้นไม่แพ้ใครนะ
เออเออ
แต่คือคุณผู้ชม คือมันฮาหรือว่ามันน่ารักขนาดที่ว่าเพจเป็นทางการของทาง วี เอ็น แอล เนี่ย เอาไปลงแล้วเขียนเลยว่า so much fun
So much fun
คือสนุกมาก
สนุกตั้งแต่เริ่มต้น
ปิ้งมาก จริงค่ะ
อ่ะพอสมมุติว่าพอเริ่มการแข่งขันแล้วเนี่ยนะครับ
เริ่มขึ้นครับ
ก็
โดยที่ทีมชาติไทยเป็น
ถือว่าเราเริ่มต้นเซตแรกได้ดี
ทีมที่ได้เสิร์ฟก่อนครับโดยชัชชุออน
ใช่
เราเป็นฝ่ายเริ่มเกมบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีเสิร์ฟนำไปก่อน
อ่าและเสิร์ฟแล้วได้แต้มแรกเลยครับ
ชัชชุออนครับเสิร์ฟ
สองต่อศูนย์ แล้วก็สลับกันทำแต้มกันมาตลอดนะครับ
แฟนวอลเลย์บอลของไทยก็ไปชมกันเยอะนะครับ
โดยนักตบสาวไทยเนี่ยเป็นฝ่ายทำแต้มขึ้นมา
นิชาอินทอครับ ให้
แล้วก็สหรัฐก็ตามมาเรื่อยๆ
อ่าจะตีหลบเข้าในนะ
ยี่สิบสามสิบเจ็ดครับเซตแรกนี่เรามีโอกาสเลยครับ
ทำแต้มไล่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 จี้ตูดมาตลอดเลยฮะ แม้ว่าทีมสหรัฐจะทำแต้มไล่มาเรื่อยๆครับแต่ว่าเซตแรก
ชูออนครับเสิร์ฟมา คารินี่ไปหัวเสา
สาวไทยยังคงประคองจนสุดท้ายปิดเกมไปด้วยลูกตบหัวเสาจากเพียวอัจฉราพรคงยศเอาชนะไปได้ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ดในเซตแรกครับ
เมดี้คิงดอนตีเรายาวขึ้นมาได้ครับแล้วก็มาตีใส่มุมตรงครับโดย อัชราพรครับได้แต้มด้วยนะครับ
โอ้โห แล้วทำได้
แล้ว สวนกลับมาจังหวะนี้ไม่ได้ครับเป็นโอกาสของไทยครับ แล้วมีจังหวะขึ้นตีหัวเสาของอัชราพรเนี่ยครับ ได้เป็นคะแนนครับทำให้ทีมไทยชนะไปก่อนในเซตแรกครับ
ครับเซตแรกครับเป็นทีมชาติไทยครับเอาชนะสหรัฐอเมริกาไปนะครับยี่สิบห้าต่อเจ็ดครับขึ้นนำสองครับเป็นสหรัฐอเมริกาครับเอาชนะทีมชาติไทยไปครับ
เราชนะไปก่อนในเซตแรกค่ะกลับมาที่เซตที่สอง ทีมสหรัฐเนี่ยปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นเลยนะคะรวมทั้งแผนการเล่นก็ปรับเลย แก้เกมเลยค่ะสุดท้ายสหรัฐก็เลยเป็นฝ่ายทำแต้มนำไปบ้างมีทั้งตบทั้งหยอดใส่ทีมสาวไทย
ยี่สิบห้าต่อสิบสามครับ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ครับแล้วกลับมาชมเกมในเซตที่สามครับ
สุดท้ายสหรัฐก็เลยเอาชนะได้ในเซตที่สอง ไปได้ที่คะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ค่ะ เซตที่สามเลยนะคะสหรัฐก็ยังคงเร่งเครื่องโชว์ฟอร์มแรงค่ะนำเขาเรียกว่าขึ้นนำสาวไทยตลอดเวลาทั้งการตบทั้งการเสิร์ฟจี้
เสิร์ฟโดยฟรันติ วรุษรับเข้ามือของพรพันธ์ปุ๊บจากสามเมตรกลางโอ้โห ตีหนักหนักเลยครับจังหวะนี้
แม้ว่าเอาจริงเมื่อวานดูอยู่ลุ้นมากพี่กฤษคะแนนมันสูสีมากนะ
อืมอืม ฮะ
ช่วงหลังเนี่ยสลับกันนำก็ตามแต่สหรัฐเขาก็แบบมาตรฐานสูงมากค่ะ
ไล่มา เป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ครับ
เขาอาศัยความแน่นอน
จังหวะตีสามเมตรกลางครับของทางด้านอัชราพรครับลูกนี้
เอาชนะไปได้นะคะ ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบสามค่ะ
ส่วนเซตที่สี่นะครับแม้สหรัฐจะเป็นฝ่ายขึ้นนำก่อนนะครับโค้ชก็ต้องปรับเปลี่ยนแก้เกมกันอย่างหนักพยายามแก้ทำแต้มให้ได้ฮึดสู้เต็มที่คุมสมาธิใช้บอลทำหัวเสาไล่แต้มมาแต่ก็
ลงมาเซตแล้วนี่มิใช่ขอบ ออกไปนั่งยาวเลยครับ พรพันธ์ให้มา ที่ โอ้จังหวะขึ้นตี
ไม่ทันฮะแพ้ไป
ค่ะ
ว่าจะ
ยี่สิบห้าต่อสิบแปด
ห้าต่อสิบสองครับ
ซึ่งเพียวอัจฉราพรคงยศเนี่ยทำคะแนนสูงสุดให้กับทีมชาติไทย
ซิลเซนครับเสิร์ฟ เสิร์ฟยาวออกหลังไปครับ
ยี่สิบห้าแต้มส่วนสหรัฐอเมริกาคนที่ทำแต้มสูงสุดคืออเล็กซานดราฟรานสติ
ตีเซอร์มา
ทำได้ยี่สิบเจ็ดคะแนน
อัชรพร
จบเกม
หลังจบ
รับบอล
ครับ
เกมค่ะ
แรกแล้วพรพันธ์ต้องวิ่งมาย้อนมา
ชมพู่ว่าไงฮะ
ชมพู่พรพันธ์กับเพียวอัจฉรพรเปิดใจ
เซตอ่ะ เคซี่โรบินสัน
แล้ว
กับทีมข่าว
ฮะ
ก็ต้องบอกว่าการแก้เกมของทางด้านสหรัฐอเมริกาครับ
ของเรานะ พี่บอยบันเทิงไปเฝ้าอยู่แล้วบอกว่า คือเกมเมื่อวานคุณผู้ชมเป็นเกมที่สนุกมากเลยนะ
การเปลี่ยนตัวนี่
แล้วเป็นประสบการณ์ที่ดีที่จะเอาข้อดีข้อเสียต่างๆไปปรับปรุง
ก็ได้ผลเลยครับ ทำให้
และภูมิใจค่ะ เพราะอะไรสาวๆทุกคนบอกว่าสู้เต็มที่แล้วนะ
อืม
แล้วขอขอบคุณคนไทยทุกคนเลยค่ะ ที่ส่งแรงเชียร์แล้วก็ฝากเชียร์ต่อด้วยนะคะสนามหน้าที่บัลแกเรียค่ะ
ดีค่ะก็เลยต้องบอกว่าแบบวันนี้ค่ะไม่มันไม่ใช่แค่หนูหรือพี่คือเราอ่ะคือทุกคนช่วยกันมากต่อให้แบบ คือทีมเราเล่นเป็นทีมจริงๆค่ะต้องต้องยอมรับว่าทุกคนสู้ด้วยใจมีเท่าไหนก็ใส่เท่านั้นใส่ไม่ยั้งต่อให้ร่างกายเราจะอิดโรยเท่าไหร่แต่เราก็พยายามที่จะทำให้ได้ค่ะสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าเราเล่นได้ตามแบบแผนของเราอาจจะมีขาดขาดหายหายบ้างแต่ใน
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
moment ที่มันสวยอ่ะมันมีให้เราให้เราได้เห็นเยอะมากกลับกลายเป็นว่านี่แหละเราต้องเก็บข้อดีของเราไว้แล้วก็กลับไปปรับปรุงในส่วนที่มันเสียไปค่ะ
ใช่ ใช่แล้วก็เหลืออีกสี่แมตช์นะคะ เป็นสองอาทิตย์ข้างหน้าเนาะเพราะว่าเราพักอาทิตย์หนึ่งเราพักอาทิตย์หนึ่งแล้วเราก็จะเดินทางต่อนะคะ ยังไงฝากเชียร์ที่พวกเราที่บัลแกเรียด้วยนะคะ แล้วก็ดูช่องวันค่ะ มีทุกอย่างให้ทุกคนติดตามแน่นอน
ค่ะ